MF ห้าศูนย์สี่ ครับ วาย ที โอ วันนี้อยู่กับน้องแชมป์ครับผม วันนี้น้องแชมป์มาปั่นนาครับ โรตารี่นาซาครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือเมตรแปดสิบ อันนี้จะปั่นตัดก่อนนะครับ แถวบ้านปั่นกันสองรอบครับผม ไร่ละสามร้อย วันนี้มีแม่บ้านมาช่วยครับ แม่บ้านบอกว่า ทำงานบ้าน เมื่อยแล้ว ขอลองหน่อย จัดไปครับ ปั่นโลซีครับผม วิ่งชิวๆสบายๆครับ วันนี้จบที่ สิบเอ็ด ไร่ครับผม นี่ ดินก็ ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับ เมื่อ สามสี่ วันก่อนก็ มีฝนตกลงมา พอหน้าดินแห้งนิดนึงก็ปั่นเลยครับเจ้าของนาบอก เนี่ยครับ ทำอะไรก็อยากทำด้วยครับแม่บ้าน ก็ถือว่าโอเคครับผม โอ้ยงงงงงง <laughs> มือใหม่หัดขับครับ ไม่เป็นไรครับผม ปั่นหลายๆรอบ ดินจะได้เนียนครับ <laughs> โรตารี่นาซาครับ ก็รู้สึกว่าใช้ดีเลยทีเดียว ปั่นนาตีดิน ก็โอเคครับ ไม่แพ้ใครไหน นี่ครับอันที่ปั่นแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ลูกน้องทำครับผมรอยจะเยอะนิดนึง ส่วนวิ่งนั้นผมเป็นคนปั่นเองครับ มา ดูแม่บ้านปั่นนากันต่อครับ อ้าวไปเลยครับตรงไปเลย เปลืองน้ำมันไม่เป็นไรครับงานเราต้องคุณภาพไว้ก่อน <laughs> มาตรฐาน พรุ่งนี้ก็มีงานปั่น ต่อครับอีกแปดไร่ครับ ไถหก แล้วก็ไถอีกสิบห้าไร่ครับผม ส่วนวันนี้จบที่สิบเอ็ดไร่ครับ อันนี้มาปั่นประมาณบ่ายสองครับผม นี่ครับเหลือ วิ่งสุดท้ายแล้ว ตอนเช้าไปไถได้ประมาณแปดไร่ครับ เจอดินเหนียวโอ้โหใช้เวลานานมาก อันนี้บิ่งสุดท้ายก็แม่บ้านอยากช่วยครับผม <laughs> วนที่เดินอยู่สามสี่รอบแล้วครับ มือใหม่หัดขับครับผู้หญิง ทำได้ประมาณนี้ผมก็สุดยอดแล้วครับ ปั่นหลายๆรอบครับ เจ้าของนาจะได้ดีใจครับผม เรียบเลย <laughs> นาซา ใช้ดีนะครับ แต่ไอ้ตรงฝาด้านหลังผมถอยชนคันนาโอ้โหฉีกเลยครับ อันนี้ไปดามมาแล้วใช้เหล็ก ห้ามิลครับผมดาม นี่ขนาดรถรอบต่ำนะครับประมาณพันสี่พันห้าครับผมพันสามยังปั่นได้ละเอียดขนาดนี้ครับผม สำหรับรถรอบต่ำครับใช้ดูครับ นาซา เนี่ยเพิ่งรถคันนี้เพิ่งได้ ร้อยยี่สิบกว่าชั่วโมงครับ นี่ครับโอเคครับผมรอบแรกเสร็จแล้ว ต่อไปรอบสองครับ เดี๋ยวผมจะไปช่วยก่อน <laughs> โอเคครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม